แน่นอนครับ ด้านล่างนี้คือสคริปต์วิดีโอรีวิว สองพันยี่สิบหก Isuzu Faster Z ฉบับเต็มจำนวนประมาณ ห้าร้อย คำที่เริ่มต้นด้วย Welcome to เอ็ม เอช Review ตามที่คุณต้องการและเขียนทั้งหมดเป็นภาษาไทย Thailand Language โดยไม่มีหัวข้อย่อยเหมาะสำหรับใช้พูดในคลิปวิดีโอโดยตรง สคริปต์ภาษาไทย Welcome to เอ็ม เอช Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Isuzu Faster Z รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถกระบะที่รวมพลังความทนทานและเทคโนโลยีสมัยใหม่ไว้ในคันเดียว Isuzu ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความแข็งแรงของเครื่องยนต์ดีเซล และในรุ่นใหม่นี้ก็ได้ถูกพัฒนาให้ทรงพลังยิ่งขึ้น พร้อมดีไซน์ที่ดุดันและล้ำสมัยจนใครเห็นก็ต้องเหลียวมอง ตั้งแต่แรกเห็น Isuzu Faster Z สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้วยกระจังหน้าโฉมใหม่ขนาดใหญ่ สัญลักษณ์ Isuzu อยู่ตรงกลางอย่างภาคภูมิไฟหน้าเลดแบบใหม่พร้อม Daytime Running Light ดีไซน์คมชัดและสปอร์ตเส้นสายรอบตัวรถดูบึกบึนแต่ยังคงความหรูหรา ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาดใหญ่เพิ่มความมั่นใจเมื่อขับขี่ และช่วงล่างที่ยกสูงขึ้นทำให้พร้อมสำหรับทุกเส้นทาง ทั้งในเมืองและออฟโรด ภายใต้ฝากระโปรงคือหัวใจของความแข็งแกร่ง เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดห้า ลิตรที่ให้แรงบิดมหาศาลเหมาะกับการบรรทุกหนักและการลุยในทุกสภาพถนน เกียร์มีให้เลือกทั้งแบบธรรมดา หก สปีด และอัตโนมัติ หก สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและรวดเร็ว รุ่นใหม่นี้ยังมีแนวโน้มว่าจะมีระบบไฮบริดเข้ามาเสริม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดการสิ้นเปลืองน้ำมันอีกด้วย ซึ่งถือว่าเป็นก้าวใหม่ของ Isuzu ในยุคแห่งความประหยัดและเทคโนโลยีสะอาด ภายในห้องโดยสารของ Faster Z สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่หมดให้ดูหรูหราและล้ำยุค แผงคอนโซลหน้าเป็นแบบ soft touch หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางเบาะนั่งสบายใช้วัสดุคุณภาพสูง รองรับสรีระได้ดีในทุกการเดินทาง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone มีที่ชาร์จไร้สายและพอร์ต ยู เอส บี หอไลจุดตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ชอบความสะดวกสบาย ส่วนเรื่องความปลอดภัย Isuzu จัดเต็มเหมือนเดิมมาพร้อมระบบช่วยขับอัจฉริยะมากมาย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบตรวจจับจุดอับสายตา และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยมากขึ้น โครงสร้างตัวถังใช้วัสดุเหล็กกล้าแข็งแรงเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ในทุกเส้นทาง ในการทดสอบการขับขี่ Isuzu Faster Z สองพันยี่สิบหก แสดงศักยภาพได้ยอดเยี่ยมในทุกสภาพถนน ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อใหม่ช่วยให้ผ่านอุปสรรคได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นทางชันโคลนหรือพื้นหินรถคันนี้ก็ยังให้ความมั่นคงและแรงบิดที่ต่อเนื่อง สรุปแล้ว Isuzu Faster Z รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คันนี้คือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง ความหรูหราและเทคโนโลยีอัจฉริยะในแบบที่ลงตัวที่สุด สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะที่พร้อมทั้งงานและความสนุกในการขับขี่ Faster Z คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชม เอ็ม เอช Review แล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งต่อไป ที่เราจะพาคุณไปเจอกับรถรุ่นใหม่ที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิม